สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่าการละทิ้งหน้าที่ราชการติดต่อในคราวเดียวกันโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรตามระยะเวลาในข้อใดที่ถือเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง นะครับ โดยทีมงานได้มีตัวเลือกตอบมาให้ท่าน เลือกตอบทั้งหมด 5 ตัวเลือกด้วยกันได้แก่กไก่เกินกว่า 5 วัน ขอไข่ เกินกว่า 7 วัน คอควายเกินกว่า 10 วัน งองูเกินกว่า 15 วัน จอจานเกินกว่า 30 วัน สำหรับการที่จะตอบคำถามในข้อนี้ได้นะครับ ทุกท่านจะต้องไปอ่านในส่วนของพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พ.ศ. 2547 ซึ่งอยู่ในหมวดที่ 6 วินัยและการรักษาวินัย และอยู่ในมาตรา 87 วรรค 2 นั่นเองนะครับ เป็นการกล่าวถึงการที่ ข้าราชการครูนั้นถ้าขาด ในครั้งเดียวนะครับหรือในคราวเดียวเนี่ย มีระยะเวลาตั้งแต่ กี่วันขึ้นไปจะถือว่าเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะครับข้อนี้เป็นความจำไม่ต้องใช้อะไรมากแต่ต้องอ่านตัวเลือกตอบดีๆด้วยนะครับเพราะ ถ้าโจทย์มันมีความซับซ้อนกว่านี้ ท่านต้องระวังดีๆนะแต่ข้อนี้เป็นการฝึกความจำนะครับฉะนั้นไม่ได้ยากอะไรทั้งสิ้น เฉลย ตอบข้ององูนะครับ เกินกว่า15วัน ดังนั้นถ้าข้าราชการครูคนใด ที่ขาดในครั้งนั้น แล้วมีระยะเวลาการขาดที่มันติดต่อกันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนเกิน15วันหรือตั้งแต่16วันขึ้นไป โดยไม่มีเหตุผลอันสมควรจะถือว่าเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะครับ ฉะนั้น ก็ คิดว่าทุกท่านน่าจะกระจ่างนะครับแล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้กับทุกท่านได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลายๆท่านตอบถูกนะครับตอบงองูเนี่ย ประมาณ90%นะครับ ส่วน อีก ไม่กี่ท่านนะครับที่ตอบผิดก็ไม่เป็นไรนะครับก็ เริ่มจำนะครับแล้วก็นำไปทบทวนใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อเข้าสู่ระบบความจำ ให้ดีๆนะครับฉะนั้นอย่าหลงประเด็นกันอีกนะครับอย่าไปตอบว่าเกิน7วันนะครับเพราะว่าในเรื่องของวินัยนั้นมันจะมีตัวเลขที่ เป็นวันอยู่ในหมวดของวินัยด้วยนะครับฉะนั้นข้อนี้งองูเกินกว่า15วันหรือตั้งแต่16วันขึ้นไปไม่มีเหตุผลอันสมควรจะเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ